الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มีหะดีษบทหนึ่ง อยากที่จะนำเรียนให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ รู้ถึงความสำคัญของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอาบีซาอิดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลักกินูเมาตากุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รอวาฮุมุสลิม หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอาบีซาอิดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว ลักกินูเมาตากุมพวกท่านทั้งหลายจงสอน จงบอก บรรดาผู้ที่ใกล้จะตายในหมู่พวกท่าน ให้กล่าวว่ายังไงนั่นก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับถ้อยคำที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ลองมาดูคำพูดของบรรดานักวิชาการ เผื่อว่าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะได้ศึกษาหะดีษของท่านนบีได้นำไปปฏิบัติให้แก่บรรดาผู้ที่เป็นเครือญาติที่เขาใกล้จะเสียชีวิต หะดีษบทนี้บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าไอกูลูฮาลิมันฮะดอรัตฮุนะซะอาตุนเมาตหมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงจงสอนให้ผู้ที่ใกล้จะเสียชีวิต ได้กล่าวตาม วะรัดดิดูฮามะอะฮูฮัตตายะกูละฮา และจงกล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้แก่ผู้ที่ใกล้จะตายใกล้จะเสียชีวิตจนกระทั่งเขาได้กล่าวด้วยกับถ้อยคำที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า ลักกินูเมาตากุมคำว่าเมาตาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทำไมถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกบรรดาผู้ที่ใกล้จะเสียชีวิตหรือบรรดาผู้ที่มลาอิกะห์ จะดึงชีวิตของเขาในช่วงขณะนั้นว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิต ลิอันนันเมาตะกอดฮะดอเราะฮุมเพราะเนื่องจากว่าความตายนั้นมันได้ถึงอาญันหมายถึงว่ามันได้ถูกกำหนดให้แก่เขา วะฮาซาอิรชาดุนมินฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิอุมมะติฮิอิลาอะฮัมมียะติกะลิมะติตเตาฮีดฟิลฮายาตวะอินดันมะมาต หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันสอนอะไรให้กับเราบ้างหะดีษบทนี้ถือว่าเป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แนะนำ ให้แก่ประชาชาติของท่าน ให้รู้ถึงความสำคัญของถ้อยคำที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงที่เขามีชีวิตและช่วงที่เขาใกล้จะเสียชีวิตวะลิอันนะฮาซิฮิลกะลิมะตะฮิยันอาซิมะตุลิดดัมมิฟิดดุนยาลิกุลลิมันกอละฮาและถ้อยคำนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นถ้อยคำที่จะมาปกป้องไม่ให้ผู้คนหลั่งเลือดเนื้อกันในโลกดุนยา ใครก็ตามที่กล่าวถ้อยคำนี้ในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในอดีตถ้าหากว่า บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาได้ประกาศตนเป็นศัตรูกับบรรดามุสลิมีน หากเขา พูดด้วยกับถ้อยคำนี้เนี่ยเราจะต้อง หยุดในการสู้รบ กับศัตรู ถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ตาม เราจะต้องหยุดเราจะต้องละไว้ เราจะต้องให้ความสำคัญกับถ้อยคำที่มีความยิ่งใหญ่นั่นคือในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ได้เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับบรรดามุสลิมีน หากเขายอมจำนนด้วยกับถ้อยคำที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เลือดเนื้อของเขาก็จะอะไรถูกพิทักษ์รักษา ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวะอิซากอละฮะอัลกอดิมุอะลัลอาคิเราะห์ ส่วนใครก็ตาม ที่ได้พูดด้วยกับถ้อยคำนี้ และได้นำถ้อยคำนี้จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ฟะอินนะฮูยุรจาอันตะกูนะอาซิมะตันละฮูมินอาซาบินอาคิเราะห์ เขาก็จะถูกได้รับการช่วยเหลือการปกป้องให้พ้นจากการลงโทษกามากานันอาซิมะตันมินอาซาบิดดุนยาเสมือนว่าเขานั้นได้รับสิทธิ์ คุ้มครอง ในการลงโทษในโลกนี้ ويحتمل أن يكون أمره صلى الله عليه وسلم بذلك لأنه موضع يتعرض الشيطان فيه لإفساد اعتقاد الإنسان فيحتاج إلى مذكر ومنبه له على التوحيد และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้ ให้บรรดาเครือญาติของผู้ที่ใกล้จะตายสอนคนที่ใกล้จะตายว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะในช่วงเวลาอันใกล้จะตายอาจจะทำให้ชัยฏอนนั้น ต้องการที่จะอะไรอาจจะเป็นช่วงที่ชัยฏอนนั้นพยายามที่จะเล่นงาน คนที่ใกล้จะเสียชีวิตเพื่อที่จะให้ มนุษย์ มีความเชื่อที่ผิด ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในช่วงที่ใกล้จะตายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคนสะกิด จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคน คอยที่จะเตือน ให้อยู่บนหลักการศาสนาที่ถูกต้องให้อยู่บนการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกต้อง หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นหะดีษ ที่ทำให้เรานั้น ได้รู้ถึงความสำคัญ ไม่ใช่แค่เพียง ชีวิตของเราเท่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แต่ช่วงที่เรานั้นใกล้จะเสียชีวิต เราจะต้องนำถ้อยคำนี้จนกระทั่งหมดลมหายใจ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์